มากันถึงคู่นี้พยายามแล้วพยายามเล่า
ค่ะ
somersault แล้ว
อาจจะต้องปรึกษานะคะ คุณอ้ำอธิชาติต้องปรึกษาหมอโอ๊คนิดนึง
นี่ ดูดิดูกล้ามคุณอ้ำดิ
มัวแต่ออกกำลังกายหรือเปล่า
ไม่น่าพลาดนะดูจากการ stretching ของเขาแล้วเนี่ย
ไม่แต่บางทีร่างกายเรามันเหมือนแบบผลิตกล้ามเนื้อมากเกินไปมันทำให้อย่างอื่นมันแบบไม่แข็งแรงหรือเปล่า
นี่คุณอะไรจะบอกอย่างอื่นที่ไม่แข็งแรงคืออะไรครับคุณหญิงครับ
สเปิร์ม
อ๋อ
คุณนี่ เฮ้ย
เอาไปดูไปถามคุณอ้ำอธิชาติฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮะว่าเอ๊ะทำไมยังไม่มีบุตรสักทีครับ นี่เห็นมาดูคุณนี่แหกแข้งแหกขาเนี่ยเบ่งกล้ามล่ำๆนะฮะและโชว์ตัวในฐานะพรีเซนเตอร์อาหารเสริมคนใหม่คุณอ้ำอธิชาตินะครับที่แม้ว่าจะ
โอ้โห
fit and firm ร่างกายขนาดไหนแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเรื่องของการมีทายาทสักทีนะครับ หลังจากแต่งงานกันมา1ปีเต็มแล้วโดยเจ้าตัวก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอีกปีหนึ่งเนี่ยนะครับไม่มีจริงๆหรือว่าอีก2ปีเนี่ยนะฮะอาจจะใช้วิธีอุ้มบุญแทนนะครับแต่ในตอนนี้คุณอ้ำและก็คุณนัทมีเรียเองก็ถือเคล็ดน่ารักน่ารักนะฮะที่เจ้าตัวอุบไม่ยอมบอกนะครับเผื่อว่าจะมีน้องก่อนแต่ว่าหนึ่งในนั้นนะครับคือการนำลูกของน้องสาวมาเลี้ยงโดยอ้ำก็ถือว่าหลานเป็นลูกบุญธรรมของเขาไปแล้วครับ
ตอนนี้มีอีกวิธีหนึ่งครับ กำลังจะขอลูกของลูกสาวมาเลี้ยงสักตัวหนึ่ง นะครับเพราะเขามี3ตัวแล้วตอนนี้ <coughs> คือจริงๆก็ไม่ได้สิ้นหวัง แอบบอกมันบอกไม่ได้เป็นเคล็ดลับเดี๋ยวพี่นัทว่าเอา
อารมณ์แบบว่าเป็นลูกอิจฉาใช่ไหมคะคือแบบถ้าเอาเขามาเลี้ยงก่อนแล้วน้องจะมาตามอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ประมาณนั้นด้วยหนึ่งสองก็ <coughs> มองว่า ก็ลองเลี้ยงเด็กดูไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างน้อยก็เป็นหลานเราใช่ไหมครับ ก็เลี้ยงลองเลี้ยงดูว่าเป็นยังไงยากมากน้อยแค่ไหนก็ฝึกไว้ก่อนจริงๆหลานก็ถือเป็นลูกบุญธรรมหมดแหละครับทั้ง3คนนะครับก็เพียงแต่ว่าอาจจะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับน้องสาวกับน้องเขยผมนิดนึงอาจจะตอนหย่านมแม่ สักประมาณหนึ่งอะครับแต่คือคงไม่ได้เอามาเลี้ยงเลยอย่างนั้นเราคืออาจจะมา เสาร์อาทิตย์อาจจะแบบอะไรอย่างนี้มากกว่า
มีปรึกษาหมอมั่งไหมคะปรึกษาหมอเกี่ยวกับเรื่องน้องมั่งไหมคะ
ครับ ก็มีครับก็มีปรึกษา บ้างทั้งเรื่องของธรรมชาติทั้งเรื่องของทางวิทยาศาสตร์ก็มีแต่เราก็คือจริงๆยังมี limit ของตัวเองอยู่ไงว่ายังไม่ได้รีบร้อนถึงขนาดว่าจะต้องทำขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์อาจจะลองทางธรรมชาติไประยะหนึ่งสักพักถ้ามันถึง limit ถึงไลน์ของเราแล้วเนี่ยโอเคเราก็อาจจะลองตามขั้นตอนอื่นแค่นั้นเองครับไม่น่าเกินปี2ปีประมาณนั้นนะครับยังมีไลน์ยังมีเวลาไทม์ไลน์ของผมอยู่ ถ้าเกิดว่าถึงเวลานั้นอาจจะลองอุ้มบุญดูสักทีหนึ่งก็ได้
โอ้เขาเป็นคนเขาหล่อเข้มนะคุณอ้ำอธิชาติผมชอบครับ
เนอะรอลุ้นกันต่อไปนะคะคุณพ่อหล่อคุณแม่สวยหลานต้องออกมาเป็นตุ๊กตาแน่
ครับ นี่ดีกว่า